กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็ มีงบมา สามพัน นะ ไป ห้องใหญ่แล้วกัน เหมือนเดิม ห้องใหญ่เหมือนเดิม เอ่อ ไปกันเลยดีกว่าฮะ ห้องใหญ่ เอ่อ ขอ bet วันนี้ขอ bet หนักๆหน่อยแล้วกันนะ เอาห้าสิบไปเลยไป bet ห้าสิบไป เออ สามพัน bet ห้าสิบ เอาให้รู้เรื่องไปเลย เอาให้รู้เรื่องไปเลยนะ แต่ตอนนี้รอมันออกมาก่อน ช้าเหลือเกิน มาถึงก็พาเลทก็ขั้นเลยนะ เอ่อ ขอตัวแรก แมงกะพรุนไปก่อนแล้วกัน จะแตกหรือเปล่าเหอะ สมบัติดีกว่ามั้ง เอาสมบัติดีกว่า
Golden Fortune Bag.
อ้าวมา ขออันกลางแล้วกัน
Wealth and prosperity belongs to you now.
เอ้ยมันต้องอย่างนั้นมา เอาเรียบร้อยห้าพันมา รู้เรื่อง โอ้โห เอาวะ เอาวะ
Dragon King Treasure.
ดอกแรกก็มาแล้วนะ ดอกแรกก็มาแล้วนะ เออ ยังไง สว่าน มังกรมังกรเนี่ยแตกดิ เอามังกรนี้แล้วกัน เออ เอาดิ ไหลไปดิ ไหลไปดิ ไหลไปดิ
You can become a king now.
ขอ เออมามาเรื่อยๆดิ มาเรื่อยๆ เออ
Congratulations.
เอาดิ เอาเอามาอีก มาอีกดิ ยัง ไง
All the wealth of the ocean belongs to you.
เออยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ
You are rich.
ขออีกเออ ไปอีก
You can become a king now.
ไปอีกเออต้องงั้น ยังไง เอาสมบัติดีกว่า
Golden Fortune Bag.
เฮ้ยสมบัติก็ไวเกิน อันบนแล้วกัน บน บนเออ
Enjoy this bag of gold from the God of Prosperity.
ห้าร้อยก็ยังดีวะ เออ เออ ยังไงต่อ แมงกะพรุนนี่ไง อ้าว เรียบร้อย แตกอย่างไว อะไรครับ อะไรครับเนี่ย แตกไวเกิน
Dragon King Treasure.
วันนี้จิ้มตัวไหนก็แตกนะ จิ้มตัวไหนก็แตกนะ โอ้โห เบ็ดห้าสิบนี่ เอาเรื่องอยู่นะ แตกดีอยู่ แตกดีอยู่วันนี้ ยังไง ดี ตัวอะไรดี มังกรไหม เอามังกรซะหน่อย เล็ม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 
All the wealth of the ocean belongs to you.
เอ้ย สมบัติมังกร เออ เอามังกรนี่แม่งเลยดีกว่า อ้าวเรียบร้อย
Fortune's favor you, lucky one.
เรียบร้อยสี่พัน เรียบร้อยสี่พัน เอาดิ เอาดิ โคตรเอา เอาแล้วสมบัติ
Golden Fortune Bag.
ต่อ แล้วสมบัติต่อว่าไง ขออันกลางอ้าวเรียบร้อยสองพัน
Congratulations, your fortune has arrived.
ห้าเอาเฉย เอาอย่างคุ้ม ขึ้นหมื่นครับ จังหวะนี้ขึ้นหมื่นเอาแล้วแม่งกระพุนแตกต่อ แตกต่อยังไง มาอีกเท่าไหร่ มาอีกเท่าไหร่ อืออีกสองพันครับ เรียบร้อย อย่างเอา ขึ้นหมื่นหนึ่งครับ ขึ้นหมื่นหนึ่งครับ ยังไง ขอวงล้ออีกวง วงล้ออีกตัวไป ฉลามก็ได้ไป ไอ้ได้วงล้อไปดิเอาดิ เอาดิปิดเกมด้วยวงล้อดิ ขอปิดเกมด้วยวงล้อดิ ยังไงแถวสองมา เออแปดสิบ เออมาอีกสี่พันครับเรียบร้อย เอาเรื่องจัด ขึ้นหมื่นสี่ครับจังหวะนี้โคตรเอาโคตรเอา ไงงั้นขออีกหน่อยแล้วกัน ว่าจะพอว่าจะพอตัวนี้ว่าจะพอได้ขนาดนี้ก็เอาซะหน่อยสมบัติมา สมบัติมาเราขอริมโอ้โหห้าร้อย ห้าร้อยก็ยังดีวะห้าร้อยก็ยังดีวะ เออโอเคงั้นวันนี้ผมก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ